อู้โอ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 ้ ผมเนี่ยเอามือไปลด ลำโพงแทบไม่ทันเลยโอ้คุณพระช่วย โอเคเอานะครับสวัสดีผมกาโฟผม newzkung กับเกมมีเนื้อฟ้าผ่านกันขนาด Five Nights at Candy's ภาคสองนะครับผมเกมนี้มีคน request กันมามากมายตั้งแต่มันออกมานะครับผมผมเข้าใจนะทุกคนต้องการดูเกมนี้มากๆคนที่ต้องการรอดูผมกรีดร้องกันใช่ไหม พอดีตอนนี้ติดเกมเยอะครับผมเลยไม่ค่อยมีเวลามาเล่นแต่ก็เอาเถอะเล่นดีกว่าอยากเล่นเหมือนกันนะครับผมอยากเล่นมานานแล้วตั้งแต่เห็นเริ่มเห็นมาประมาณครึ่งเดือนที่ผ่านมาเฮ้ ขวาล่างมีเฮ้ด้วยอ่ะเฮ้ เอ่อเธออยู่นั่นนั่นหรือเปล่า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  จ้ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเธอแพ้พนันนะเนี่ยเอ้า คือไงอ่ะ เขาผิดอะไร เธอรู้ใช่ไหมว่ามันหมายความว่าไงกันแน่ไม่ค่อยเข้าใจที่เธอพูดเลยอ่ะหมายความว่าไงเหรอ เธอต้องใช้เวลาห้าคืนที่โรงงานเก่าอีกครั้งหนึ่งนะโอ้ factory อย่าบอกนะว่า factory นั่นก็คือไม่งั้นเอ่อจะมีคนคิดว่าเธอเป็นไก่อ่อนนะ เธอกลัวใช่ไหมล่ะ ให้พิมพ์ตอบกลับเหรอ raccoon <laughs> ตอบกลับเดี๋ยวเป็นมิตรมาก หัวเราะหนักมาก หัวเราะทำไม อุ๊ย โอ้โหคือนิดนึง ผมว่าตอนนี้ต้องเกี่ยวข้องกับโรงงานที่เราเห็นในภาคแรกแน่ๆเลยว่ะ ใช่ปะ Oh my goodness Oh my โอ้อุ้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว Flick the mouse up โอเคก็คือ โอเคเลื่อนเมาส์ขึ้นเดี๋ยวไม่ยังไม่ได้ดูอ่านเลยว่าอะไรบ้างโอ้ตายแล้ว คุณล้มมาในความมืดกด spacebar เป็นการเปิดไฟฉายจากมือถือมือถือเหรอ โอเคเพื่อเห็นทางที่มืดมิดได้นะครับผม ให้เลื่อนลงเพื่อจะเปิดกล้องดู อ๋อยิงแฟลชยิงแฟลชเลยเหรอคุณปลาตรงนี้มีตัวเอ่อ candy ใช่ไหมแล้วก็มีเอ่อน้ำมีเศษกระดาษมีปลั๊กไฟ โอ้ my god โอเคเอามานะ ให้เปิด click on the camera icon view เปิดที่รูปกล้องเพื่อที่จะเช็คกล้องใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยโอเค เธอโทรเรียกสายในได้ฮะในตึกผ่านกล้อง โทรเพื่ออะไรแต่นะถ้าเกิดคนโทรไหนจะมีเสียงดังเกิดขึ้นเอ็กโคไปทั่วทั้งฮอลล์ถ้าเกิดหุ่นพวกนั้นได้ยินเสียงแล้วก็ได้ยินเฉพาะตัวที่อยู่ในห้องนี้เท่านั้นเหรอโอเคถ้าเกิดสมมติมันอยู่ในห้องทางเดินก็ให้เรากดโทรศัพท์ให้เรียกมันมาอะไรอย่างงี้ใช่ปะ อ๋อโอเคกด X เพื่อซ่อนคำใบ้ โอเคผม get แล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลองก่อนนะ อู้ ฮะฮะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเต็มใจเวลา <laughs> ไม่ตกใจมาก เห็นนะผมยังงงอยู่ Missing Girl ผู้หญิงเด็กหญิงหายไป อายุสิบเจ็ดปี มารินชมิดชมิดเหรอ ไม่โผล่มาที่โรงเรียนเมื่อวานนี้จากที่เธอไปอยู่ค่ำคืนกับเพื่อนของเธออ๋อคือว่าเราชื่อมารินชมิดที่พนันเรื่อง อะไรสักอย่างหนึ่งว่าพลาดไปแล้วเราก็โดนมาส่งมาที่โรงงานร้างเซนต์แอนโทเนียเนี่ย แล้วก็หายไปใช่ไหมโอเคนี่คือ story ใช่ไหมครับผมของภาคนี้ เคลียร์ใหม่นะ ผมขอทำความเข้าใจใหม่นะครับผมก็คือ ที่เราต้องทำก็คือกดล่อ กดโดยการกดที่โทรศัพท์ใช่ไหมล่อมันตอนที่มันอยู่ที่ทางเดินเหรอ เดี๋ยวก่อนนะทางเดินโอเค spacebar เป็นการยิงแฟลช ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูกล้องก่อนนะครับผมตรงนี้คือที่เราอยู่ตรงนี้ครับผมไม่รู้ว่ามันผ่านตรงนี้ไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวนะขออ่านใหม่อีกทีนะครับผม Only hear the phone if they are in the same room as the phone ต้องอยู่ในห้องเดียวกันด้วยนะ หรือถ้าเกิดมันอยู่ที่ hallway ด้วยโอเคถ้าเกิดมันอยู่ทางเนี้ยเราก็สามารถที่จะโทรเรียกได้ตลอดเวลาทุกห้องเนี่ยห้องไหนก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดอยู่ห้องอื่นก็ต้องโทรเรียกในห้องห้องนั้นใช่ไหม โอเค temporary disable ถ้าเกิดมันอยู่ในห้องถ้าเกิดเอาโทรศัพท์ทันก็จะปลดปลดไอการโทรเรานะครับผม โอเคต้องดูก่อนนะว่ามันอยู่ห้องไหนเดี๋ยวนะ cam มันแปลกๆว่ะ ทำไม cam มันเริ่มที่ cam มีกล้องพังเนี่ยนะ ทำไม cam มันเริ่มที่ cam สิบเอ็ดวะ แล้วที่เหลืออยู่ไหนวะ แล้วมันอยู่ไหนอะ เอ่อ โอเคพยายามลองเล่นนะครับผม ผมต้องลองเดี๋ยวมันมีรูปอะไรบ้างวะ มีรูปวาดแปลกๆที่โรงงานโรงงานเหรอ โอเคผมเห็นไม่ไม่รู้ไม่ เห็นประตูเปิดอยู่นี่ ถือว่าผมกดเรียกอย่างนี้ อ๋อกดปิดได้นะครับผม โอเคโอเคเปิดแฟลชโดยการวิธีนี้ อุ๊ย disconnect อุ๊ยอุ๊ย สมมติกดโทรปั๊บ จะไงต่อ โอเคสายโทรศัพท์จะพังนะผม โอ้โห โอเค ก็คือต้องกดโทร ตอนไหนดีวะ โทรศัพท์ดังไง อ๋อโอเคโอเคโอเค get แล้ว get แล้ว get แล้วเข้าใจนะครับผมเราต้องทำไง ก็คือถ้าเกิดว่ามันหาห้องที่มันอยู่ครับผม แล้วกดโทรไป แล้วพอมันมันกลับมาดูห้องดูห้องที่เราโทร โอเคปิดปิดปิด สังเกตห้องที่เราโทรครับผม สังเกตที่ห้องที่เราโทรไว้ ถ้ามันอยู่ก็ให้รีบมามาปิด โอเคมันมาแล้วก็ปิดซะ จะเป็นการไม่ไม่เสีย มือถือไม่ไม่เสียโทรศัพท์เรานะครับผมแต่ประเด็นคือว่าเมื่อกี้เราทำมันเสียไปก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะ โอเคตอนนี้คือซินดี้ใช่ไหมตัวนี้คือซินดี้โอเคซินดี้เมื่อกี้ลองเราไปรอบหนึ่งนะ <laughs> โอเคระบบมันแปลกๆดีผมชอบนะ โอเคแต่ว่าผมกดโทรจากห้องนี้ถ้าเกิดมันออกมาจากข้างนอกมันก็จะเห็นมันจะมาห้องนี้ได้ง่ายๆครับผม โอเครู้วิธีล่อแล้วคือเรากดระหว่างห้องไปนะครับผมจนกว่ามันจะย้ายห้องมาห้องที่เรากดแล้วก็ก็ปิดไปแล้วก็ย้ายไปอีกห้องนึงอะไรอย่างนี้ดีกว่านะ ปิดปิดปิดอะไรอย่างเงี้ยโอเคล่อมันล่อมันล่อมัน อันนี้คือคืนแรกน่าจะง่ายๆอย่างเงี้ยผมน่าจะมีแค่ตัวเดียว ประเด็นคือมันมีแคม สิบเอ็ดถึงสิบหก เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะอะไร โทรศัพท์ดังนานแล้วรับโทรศัพท์สิ รับสิรับ โอเคมาแล้วแล้วก็ปิดนี่รู้หลักแล้วครับผม โอเค กดจมูกได้ปะจดได้น่ารักอ่ะ เออจ้าเอ candy สวัสดีรับโทรศัพท์หน่อย candy รับนะ ติ้วติ้วน่ารักจริงเลย โอเคจ้าเอโอ้โหมันหนีได้ยังไงอะจ้าเธอจ๋าเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จ้าเอไม่อยู่นะโอ้โอ๊ยรับโทรศัพท์ไปแล้วเว้ย อ๋ออย่าอย่าอย่าโทรเรียกเขานะ เขาเขาเขาไม่ตั้งใจเขาไม่ตั้งใจ ไปแล้วเว้ยโอ้โอ้อุ้ย โอเคโอเคแต่มัน disable อย่างนี้ผมว่านะเรา disable มันได้ไม่มีปัญหาเพราะว่านี่คือแรกผมถึงมันจะหายไปมันก็จะกลับมาใช่ปะ ใช่ปะ <laughs> โอเคโอเคคือตอนนี้ตอนนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราสามารถที่จะเปิดปลดล็อกไอ้ disable โทรศัพท์นี้ได้เรื่อยๆครับผม โอเคโอเคเพราะฉะนั้นคืนแรกไม่มีปัญหาอะไร โอ้เนี่ยเนี่ยก็คือสับโทรซ้ายขวา <laughs> สวัสดี candy มองเขาทำไมเหรอ จุบุจุบุโอเคกล้องพังแล้วกล้องพังแล้วใจเย็นใจเย็นโอเคเนี่ยมันสลับไปสับมาผมมันรู้มันรู้ แล้วแค่ไปกดโทรไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าตอนนี้มีแค่มีแค่ตัวเดียวนะ มีแค่ตัวเดียวนะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ คุมเชิงได้คุมเชิงได้ โอเคแล้วกดโทรได้ทีละเครื่องเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ในแหละ ในคืนแรกขอแค่สับกันระหว่างแคมสามสิบสี่ก็พอละ ไม่มีปัญหาครับผมโอเคดีมาก นี่แหละ ระหว่างนี้เราก็อ่ะขอวิเคราะห์สถานการณ์ที่ตรงนี้เป็นห้อง มีติดรูปเหรอแล้วก็มีประตูอยู่ตรงนี้ครับผมเป็นถ้าจะเป็นทางออก หรือทางเชื่อมไปห้องไหนสักห้องหนึ่งนะครับผมโซนนี้เป็นโซนเหมือนกับโซนเก็บของมีตู้นะ กล้องเรามันจะพังด้านมุมซ้ายใช่ไหม อือฮึ โอเคมันก็สับห้องไปอย่างเงี้ยผม <laughs> อ่ะโทรไปเรื่อยๆเรารู้เธออยู่สองห้องนี้ตรงนี้เป็น มันจะมีทางเดินไปอีกประตูหนึ่งตรงนี้นะผม อืมมีสายไฟพังๆอยู่ตรงนี้ห้องนี้เป็นห้องกว้างห้องใหญ่ ห้องนี้มีเก้าอี้หนึ่งตัวกระดาษกระดาษเป็นรูปหมีใช่ไหมเหมือนตุ๊กเหมือนรูปหน้าหมี กับรูปอันนี้ อันนี้เป็นรูปเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นแบบทรงวงวนเคยผมเคยเห็นเขาเอามาใช้เป็นรูปหนังสืออะไรเงี้ย ด้วยนะอันนี้ก็ อะไรวะเดี๋ยวนะโอเคกดไปเรื่อยๆครับผมช่วงนี้ตีสี่แล้ว ประตูเปิดอยู่ไม่น่ามีตัวอะไรตอนนี้นะมีช่องลมนะผม ข้อสถานการณ์ไปเรื่อยๆโอเคปล่อยมัน reconnect ไปเรื่อยๆอย่างนี้ ไม่ <laughs> น่ามีปัญหาอะไรนะครับผม ประตูขอดูประตูก่อนนะมี ทางนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกประตูที่สามารถที่จะ เจอสถานการณ์บางอย่างได้ ไว้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อย่านะ อยู่ไหนโอเคโอเครับโทรศัพท์แล้ว ถ้าอย่างนี้คุมได้ คืนแรกถือว่าไม่มีปัญหาเลยครับผมเราแค่มา <laughs> มาเผชิญหน้าดูว่าเกมมันเป็นไง เหมือนกับทุกๆเกมที่ผ่านมา <laughs> ทุกๆคืนที่ผ่านมา อ๋อโอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว ปิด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 โอเคฝั่งนี้ ง่ายๆครับผมตาเอ๋ โอเคยิงยิงรัวๆไม่ได้นะต้องยิงทีละช็อตช็อตช็อตอะไรอย่างนี้ยิงมากไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ตัวนี้มันดีกว่าตามหายไปข้างหนึ่งใช่ไหมแก้มหายไปด้านหนึ่งด้วย เพราะอะไรนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เราต้องสืบให้ได้ว่าทำไมอยู่ไหนวะ อยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้วโอเคอยู่นี่ โอเคส่วนอื่นก็ รู้สึกมันจะเอวบางร่างเล็กลงด้วย <laughs> นะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม มันคงไม่มานะตีห้าใช่ปะคือตอนนี้ที่ผมไม่ไม่แน่ใจเวลาเพราะว่าตัวเลข อุ้ย ตัวเลขโปรแกรมอัดมันมันบังอยู่ <laughs> โอเคหกโมงเช้านะครับผมผ่านง่ายได้ มีโหลดฟีดปะ อะไรวะโอ้โอ้โอ้ อะไรเนี่ยจุดนั้นคืออะไร ฮะกดได้ปะอุ้ยใจเย็นนะ อู้เล่นเป็นเชสเตอร์โอเค spacebar คือเหรอ สำรวจเหรอ โอเคเราเล่นเล่นแบบโหมดนี้ด้วยนะครับผมมีกุญแจล็อกสีทองอยู่นี้ประตูเปิดอยู่ข้างบนแล้วก็ทางนี้มีทางลงทางขวา ทางนี้ก่อนได้ปะทางนี้อุ้ยได้ด้วยมีป้ายอยู่ประตูเปิดเชื้อเชิญไม่ให้ไปเว้ย ตรงนี้มีตู้เกม เหมือนในภาคแรกปะต้องดูก่อนนะถ้าลงทางนี้จะเป็นห้องยามนะผมทางนี้จะเป็นห้องเอ่อไม่ทราบจำไม่ได้ ตรงนี้ถ้าเกิดเราไปตรงกลางจะเป็นห้องกระจกด้านหน้าใช่ไหมน่าจะเป็นห้องห้องกระจกนะครับผมทางเนี้ย ไปทางไหนวะ คือเราอยากไปดูทั่วๆกันนะไม่อยากไปเจออะไรเลยอะ อยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างคร่าวๆโดยรวมตรงนี้จะเป็นห้องน้ำปะที่ที่เพนกวินชอบมาฉี่อะ โอเค ค่อยๆวิเคราะห์สถานการณ์ทางนี้ ห้องกินข้าวครับผมเวทีทางขวานี้นะ โอเค ตรงนี้มีห้องครัวห้องอะไรอย่างงี้ อุ้ย ตรงนี้มีบลิงบลิงวันนี้ครับผม สวัสดีบลิงโอเค ตรงเวทีก็น่าจะมีซินดี้กับ Candy ใช่ไหม มีฮันนะ อนิเมะอนิเมะมันก็น่ารักดีนะ <laughs> โอเค ตรงนี้เวทีไม่น่าไปได้นะผม โอเค สุดแล้ว เดี๋ยวลองไปดูประตูซ้ายบนซิว่ามีอะไรหรือเปล่านะเท่านั้นก็จะมีชิ้นส่วนของเพนกวินอยู่ แล้วก็จะมีโอ Candy ใช่ไหม ตัว Candy สีน้ำเงินน้ำเงินอะตรงเนี้ย ห้องซ้ายบนคือห้องที่ตัวประหลาดอยู่ใช่ไหมนี่ อันนี้มีป้ายเขียนติ๊กถูกว่าเวอร์ชันสองครับผมของ Candy Dust Cindy ส่วนตัวเชสเตอร์ติ๊กกากบาทเหรอ เอ๋ห้องนี้จะเป็นห้องซ่อม แล้วก็ตรงนี้เป็นม่านที่ไว้ปิดโอ Candy ไว้จำได้ โอ Candy ก็คือตามชื่อน่าจะมีภาคก่อน Candy ทีหนึ่งนะ ถ้าตามชื่อนะครับผม อ่ะลองลองเดินเดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะพิเคราะห์สถานการณ์ตอนนี้สิ ถ้าเข้าห้องยาวได้ปะอุ๊ยเข้าได้เมื่อกี้มันเห็นบางอย่างปะเหมือนผมจะเห็นนะ ผมว่าผมเห็นเหมือนจะเป็น puppet นะเมื่อกี้เนี่ย ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะ แต่ว่าแบบแป๊บหนึ่งมานี่ห้องทำงานแน่ๆของภาคแรกหนึ่งเก้าแปดเก้านะผมปฏิทินเขียนไว้ ผมพยายามจะเก็บทุกอย่างที่ที่เก็บได้นะ ตรงนี้มีกำแพงกั้นอยู่เฮ้ตรงนี้มีป้ายของ Candy นะครับผม เฮ้ทางนี้ไปไม่ได้เหรอ ทางนี้มันคืออะไรวะ แปลกแฮะ โอเค เราได้กุญแจนะครับผม เพราะฉะนั้นจะไปไขห้องที่ควรจะมีตัวหนูใช่ไหม มันชื่อ The Rat ปะ หนูนะครับผม ห้องที่เป็นห้องที่หนูโผล่มาในภาคแรกตอนคืนที่ห้าอุ้ยสัสกำลังทำเสียงรอกำลังแบบเบี้ยวรมแบบเฮ้อกำลังเราเรื่องปีตกใจอย่างนี้เลยคืออะไร คืนที่สองอะถ้าเกิดคืนที่สองผมตาย ผมก็จะหยุดแค่นี้นะครับผม ถ้าคืนที่สองผมรอดผมก็จะหยุดเหมือนกัน อ่ะคืนที่สองมาเลยดูซิจะเป็นยังไง มันเงียบอะไรอ่ะ มันเหมือนแบบภาคสี่ภาคสามอ่ะที่แบบภาคภาคสี่ใช่ ที่ไม่มีใครมาคุยกันด้วยอ่ะเราเหงาอ่ะเขาเหงาอ่ะ มีตุ๊กตา Candy มาอย่างนี้อะไรอ่ะ One of the animatronic will attempt to climb ปีนท่อได้ ถ้าคุณได้ยินเสียงบางอย่างมาจากท่อแล้วก็หากล้อง ไฟล์ the camera ที่อยู่กล้องที่อยู่นะโทรเรียกไล่มันออกไป ฮะ What อู้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไง อู้ท่อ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 มันทุบท่อมันทุบท่อ ทุบท่อมันทุบท่ออยู่เนี่ยอุ้ยไล่อ๋อ โอเคโอเคโอเค โอเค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 จะมีตัว เชสเตอร์มาทุบท่อเหรอวะ คุณพระโอโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาห้องนี้แล้ว <laughs> มาตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีนะ โอเคโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้พัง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  ต้องฟังเสียงเชสเตอร์ทุบเชสเตอร์ทุบท่อ ไหนวะไหนวะ ทุบทำไมไล่ไปโอเคเดี๋ยวลองไล่นะผมตอนนี้ โอเคมีการไล่อย่างนี้ได้ แล้วมันก็จะมาห้องนี้เดี๋ยวเอามาห้องนี้กัน <laughs> ไม่ไว้ใจความใกล้ของมัน โอเคดีแล้วเดี๋ยวมานี้นะ โอเคแล้วรอเชสเตอร์ทุบท่อครับผมโอ้ my god เกมแม่งสุดยอดสุดยอด <laughs> สุดยอดระบบคือผมชอบนะคนที่แนวคิด เรื่องระบบมันเปลี่ยนเหมือนกับ Five Nights at Freddy's ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วมันมันพอเป็น Candy ปั๊บมันไม่เหมือนกันเหมือนกัน ผมรู้สึกว่ามัน แหวกดีอะ เข้าใจคิดนะระบบเปลี่ยนไปอะแต่ผมสงสัยอยู่ว่ามันมันเป็น cam สิบเอ็ดถึงสิบหก ผมจำไม่ได้นะว่าภาคแรกมี cam ถึงสิบหรือเปล่าหรือเกินสิบ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่านะ โอ้ปิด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 ฝั่งนี้ โอเคคุมไว้คุมไว้ ทุบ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  อ่ะปิดนี่โอเค อยู่ไหนวะ ไปแล้วนะโอเคอยู่นี่โอเควันนี้ห้องนี้ <laughs> ปรับเปลี่ยนห้องไปเรื่อยๆโอ้ ออกไป โอเคโอเคอุพัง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  ดีนะมันพังแป๊บเดียวถ้าเกิดมันพังตลอดเวลานี่ผมคงคงซวยอะ โอเคผมชอบระบบใหม่นะ บอกเลยผมชอบระบบใหม่มาก โอเคเดี๋ยวนะคุมเชิงไว้ ดีนะเสียงมันดังด้วย อยู่ไหนวะ โอ้ ผมดูอนิเมะการการทุบของมัน ใช้ได้อะ ใช้ได้เลย โอเคไม่ต้องทำลายมันนี่มาโอเคผมดึงกด X ซ่อนผมทำเป็น <laughs> โอเคสวัสดีจะได้มองเชสเตอร์ชัดๆนะครับผม โอเคมองดูดีๆเผื่อมันมา <laughs> นะ โอเคระบบนี้ใช้กล้องเยอะนะครับผมในการหลอกล่อมัน มาดิ ยืนทำไรล่ะจ๊ะยืนเก๊กสวยสวยอะไรอยู่อยู่นั่นแหละ แต่แปลกนะรอบนี้ Candy ไม่มาหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยพัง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  ทุบเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนั้นอนิเมะการทุบของเขาช่างเนี่ยมันมันหนีมันหนีพอเรา กดเปิดเปิดโทรศัพท์เดี๋ยวเดี๋ยว ไป ไปโทรศัพท์แล้วเนี่ย อุ้ย ตกใจกูตกใจ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะกดนิดนึง โอเคโอเคคุมเชิงได้อยู่ ว่าคืนนี้คงรอดนะผมสองคืนเลย part หนึ่ง ไม่มีปัญหา โอ้โอ้ โทรศัพท์อยู่ห้องนี้แม่ห้องนี้อุ้ย เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปโทรศัพท์ได้ยินโทรศัพท์มาเนี่ย โอเคถูกแล้วอุ้ยพัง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  มานี่มาห้องนี้ ค่อยๆไล่ไป มานี่ห้องนี้ห้องสิบสองโอเคห้องสิบสามต่อ จะได้อยู่ห่างๆหน่อยใกล้ๆแล้วกลัวนะกลัว โอเคคุมเชิงได้อยู่ที่สามแล้วครับผม คือแรกผมว่าไม่มีปัญหาอะไรครับผมโอเคมาถึงห้องนี้ปุ๊บมาสั่งสิบสี่แทน สักกันไปสองห้องนี้นะครับผม โอเค อ่าแคมสิบสองเลยเนาะผิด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  โอเคโอเคไม่มีใครนะ ไม่เคยจะมีใครผ่านมาทางนี้นี่ฉันรออะไรอยู่เหรอ รู้ตัวอีกทีมันก็เห็นแต่ Candy มามาตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ล่อมาไกลๆหน่อยโอ้ย เปิดโทรศัพท์แล้วนะแชะแชะแชะหลายรูปวะเนี่ย โอ้ ตกใจตกใจ ตกใจเสียงโทรศัพท์นี่แหละ <laughs> อะไรมาก เดี๋ยววะเดี๋ยวเดี๋ยว Candy อย่านะ มาห้องนี้ <laughs> นี่อยู่ห้องนี้ยาวเนี่ยเธอจ๋าอย่านะ โอเคโอเคมาอยู่ทางนั้นแหละไปเรื่อยๆมั่วๆไป ว่างๆก็กดเล่นคลายความโหดคลายความน่ากลัวโอเคมาละ สับเปลี่ยนห้องให้มันงงเล่น เชตเตอร์อยู่ไหนเชตเตอร์เชตเตอร์เชตเตอร์ เชตเตอร์ท็อปคุบแล้วเชตเตอร์คุบและคุบและเชตเตอร์เช็ดเช็ดเช็ด เช็ดทุบไหนวะอย่าเช็ด ไอเช็ด เช็ดเด้ โอเค รอดแล้วนะ โอเคห้องนี้รีบรีบรอตรงนี้โทรศัพท์ดังแล้วจ้ารีบรับเร็วเข้าสายด่วนสายด่วนจาก Candy เพื่อนเธอไงล่ะซินดี้จ๋ามาแล้วเปลี่ยนอีกห้องนึงผิดห้องแล้ว <laughs> กวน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  โอเค เล่นหน้าเล่นหน้าตอนนี้ พอพอเริ่มมีอะไรมากขึ้นก็เริ่มรู้สึกว่ามันหนุกมากขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคพยายามกดมือถือเบิร์ดโทรศัพท์ไว้นะผม โอเค เสียงทำให้เชสเตอร์กลัวนะผม กลายเป็นเชสเตอร์กิลไปในทันที เกี่ยวไหม ตาเอ ไม่เกี่ยว <laughs> ตกใจ ไม่เกี่ยว โอเคอุ้ย เหมือนย้ายมาห้องนี้แล้วเลย <laughs> กดกดกดเดี๋ยวนะ ปิดปิดปิดเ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 ปิดไล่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 โอเค โทรศัพท์ดังรับโทรศัพท์สิเจ้าของที่ ถึงกันแหละบ๊ายบาย <laughs> กวนกวนกวน โอเคไหวไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ อืม โอ้มันทำแล้วทำแล้วรับแล้วโทรศัพท์แล้ว ใจเย็นนะโอเคโอเคอุ้ย โอเคผมก็ผ่านมาแล้วนะผมก็คืนที่สองครับผมอย่างง่ายได้ <laughs> เก่งนะเนี่ยแอบเก่งเบาๆครับผม อ่ะขอจบ ส่วนอีเวนต์คืนนี้ก่อนแล้วก็จบ part นี้นะครับผม ดูซิว่าเรื่องราวของ Five Nights at Candy จะพูดถึงอะไรต่อจากที่ โอเคพูดถึงตัวเพนกวินในกล่องครับผมจู่ๆมีกล่องโผล่มา กล่องสีฟ้าข้างล่างกล่องข้างบนมีอะไรเขียวๆอยู่ด้วยนะเหมือนเป็นชุดของ ของเชสเตอร์ข้างบนอ่ะซ้ายบนอย่างที่เห็นนะว่ามันเป็นสีเดียวกันนะ ส่วนสีฟ้านี่จะเป็นหัวของตัวโอ candy นะผมเพราะว่า candy โอ candy มันสีฟ้าฟ้า เพนกวินเนาะมีอุ้ย อุตตา ตรงนี้มีโซนของของเล่นลิงก็คือโซนจัดแสดงของเชสเตอร์พังเรียบร้อยแล้วนะผมอุ้ย เก็บชิ้นส่วนเหรอ ให้เราเก็บเก็บมัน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 เหมือนดุ้นลิง <laughs> ยีโอเคแล้วต้องเก็บชิ้นส่วนนะครับผมทั้งสามของเขา กลับไปคืนเจ้าของ ตกตรงไหนวะ ได้ข่าวว่า มันก็โดนทำลายตรงนั้นไม่ใช่เหรอผัวหรือนี่ เป็นชิ้นๆเลยเว้ยโอเคหน้าที่ของเพนกวินน้อยๆตอนนี้ต้องออกเดินทางตามหาชิ้นส่วนเหล่านี้งั้นเหรอ เอ่อเก็บยังไงวะ อ่า อืมบนเวทีเหรอเราต้องขึ้นเวทีเหรอครับผม มอง หรือเราต้องมาประกอบตรงนี้เหรอ น่าจะประกอบตรงนี้มั้งผมว่าต้องเก็บส่วนลำตัวอะไรอย่างนี้เหรอ เอ๊ะแปลกแฮะ เจอหัวแต่เก็บไม่ได้วะคุณ <laughs> คงไม่บั๊กใช่ไหมทางนี้อ่าลองหาหาดูส่วนอื่นแล้วกันนะ ว่าอยู่ตรงไหนกันบ้าง เริ่มจากห้องรอพอกันเลยนี่ ส่วนไหนวะ หรือเราต้องเอาไปวางเหรอ อ่ะเอามาเก็บที่ที่เดิมที่คุ้นเคยเก็บในกล่องนี้ปะในกล่องนี้ ใช่ปะอ๋อนี่ไงชิ้นส่วน อ๋อใช่ใช่เพราะมันมีส่วนตัวอยู่นี่ โอเคแล้วเอาแบกหัวแบกขามานะผม อ่ะเอาหัวมา เราจะต่อหัวเข้ากับหัว <laughs> เพนกวินแล้ว ต่อเอียงด้วยนะน่ารักมากโอเคแล้วเราค่อยๆละเมียดละไม บรรจง เอาประคองศีรษะของเชสเตอร์ไว้บนหัวของเพนกวิน <laughs> ได้อย่าง balance เนี่ยน่าตกใจครับผม แทนที่จะตั้งตั้งหน้าตรงๆเอาตั้งแบบเอียงๆอย่างนี้ก็โอ้โห balance ได้ดีมากเลิศมากโอเคยัดหัว ไปตรงนี้นะครับผมเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เหลือชิ้นส่วนขาที่อยู่ข้างล่างห้องรอพอนะครับผมเสร็จแล้วปั๊บก็จะเกิดเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นตุ้มกันเป็นโก้ครันใช่ไหมเราเต็มใจไปแล้วเราไม่พลาดเหมือนครั้งก่อนเราเรารู้เราเรียนมา โอเคขาผมขาครบสามนะผมระหว่างนี้ อย่าไว้ใจไม่แต่ไม่แต่ห้องไหน <laughs> ไม่แต่ห้องเดียว คือระหว่างทางจะเจออะไรก็เป็นได้ จะพยายามออกห่างจากจอ เสียงผมจะเริ่มเบาลงเรื่อยๆเนื่องจากว่าผมตะโกนดังขึ้นแล้วก็พยายาม ห่างจากจอขึ้นเรื่อยๆ เรารู้ว่าต้องเกิดอะไรอย่างเกิดขึ้นเดี๋ยวตัวข้างหน้าหน้าหน้าจอหน้าต่างเราแน่ๆภายในสามสองหนึ่งฮึบ โอ้นั่นไงว่าแหละ และเสียงดังเฉยๆไม่มีอะไรมาก โอเคผมขอบคุณที่ติดตามชมเกม Five Nights at Candy's นะครับผม part สองนี้นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปรับชมได้ในคราวหน้านะครับผม โอเคนะครับสีนี้ทำนะครับไปแล้วบ๊ายบาย